จำเรียบสู่วัด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรเลี้ยงตนครับ สวัสดียามเช้า ด้วยกันนะครับ ก็เมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนสิ เมื่อเย็นนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ น่าจะอ่า น่าจะยังไม่ถึงหกโมงนะครับ ยังไม่ถึงหกโมงนะครับ ฝนครับตกนะครับ ตก โอ้ย หนักมากนะครับ หนักแล้วก็นานนะครับ หยุดก็ประมาณไม่รู้กี่ทุ่มนะครับ ก็นอนหลับไปแล้วนะครับ <laughs> นั่นลุงหมา <laughs> เอิญลุยไป อันนี้ก็เลยเช้านี้ก็เลยมาดูน้ำนะครับ พามาดูบรรยากาศ <laughs> นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ทุ่งนาผมหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ น้ำนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นทางน้ำผ่านพอดีนะครับ แล้วก็บวกกับฝนที่ตกอาชุกมาเป็นเวลานานนะครับ ก็คือดินไม่แห้งเลยนะครับ ก็มันก็เลยสะสมน้ำแล้วก็อมน้ำอยู่ตลอดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็หน้าล้นที่ทำไว้ก็ไหลนะครับ แต่ตรงนู้นนะครับ ไม่ต้องพูดถึงครับด้านนู้นนะครับ อันนี้ขนาดที่สูงนะครับ ยังขนาดนี้ครับ ที่ต่ำไม่ต้องคิดมากครับ <laughs> อ่าพอดีทุ่งนาผมมันคล้ายๆแอ่งกระทะด้วยนะครับ ก้นกระทะนะครับ เดี๋ยวจะไปทางไหนดีล่ะ ก็ไม่รู้ว่าน้ำจะลดตอนไหนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยถอนกล้ามาดำเอานะครับ ผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ มันท่วมได้มันก็ลดได้ประมาณนี้เนาะครับครับ ไม่ให้เก็บกะเพราให้ <laughs> อ่ะไปเก็บกะเพราหลังสระครับเออหักหมดแหละต้นข้าว <laughs> ธรรมชาติของสัตว์ครับ <laughs> เล่นไป ก็แม่บอกว่าได้ปลานะครับแม่ใส่อันนี้ไว้นะครับ เนี่ยพะแยงตรงนี้นะครับ ได้ปลานิดนึงครับเมื่อเช้าพอจะได้กับข้าวนะครับ เขาว่าด้านบนโอ้โหหอย ขึ้นมา โอ้ตกใจหมดเนี่ย ไหลเข้าไปในนั้น ช่วยเลย <laughs> เนี่ยไหลเข้าไปนี่นี่นี่จบเลยนะครับดีที่น้ำมันไหลไม่แรงถ้าไหลแรงนะครับจบเลย ลูกหมาเดี๋ยวหลานสาว โวยวายอีก ลำบากใจผมอีกลูกหมาเขาตาย <laughs> ถ้าตอบคำถามหลานสาวไม่ได้นี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาเก็บกะเพรานะครับ นี่ ในสระก็น้ำก็เยอะแล้วครับในสระ ใกล้จะล้นออกแล้วครับถ้ามาอีกก็น่าจะล้นออกนะครับ จะตัดผ่านตรงนี้แล้วครับนี่ผ่านสวนผักตรงนี้ นะครับ มะเขือเก๋เดี๋ยว นี่เป็นกะเพราที่ผมเอามาปลูกนะครับ นี่เป็นกะเพราป่านะครับนี่ม่วงๆนี้นะครับ ก็ต้อง เด็ดนะครับ หักกิ่ง เพื่อที่ให้เขาแตกกิ่งขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ไม่งั้น มันจะออกดอกนะครับถ้าออกดอกแล้วใบจะไม่สวย แต่ก็ช่วงที่มันออกดอกผมก็ อ่า ปล่อยให้เมล็ดเขาแก่แล้วก็จะ เขย่ามาเขย่าให้มันร่วงนะครับ ประมาณนี้ น่าจะพอ โอ้โหผักบุ้งยอดสวยมากเลยครับ ยอดขาวนะครับ แต่ไม่เยอะ ก็ได้พอหนึ่ง ผัด ครับ จะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับต้นพริกเนี่ย ถ้าน้ำท่วมแบบนี้ ไอ้ฝนตกชุกแบบนี้นะครับพริก ไม่เป็นไร แต่ว่าจะพาไปดูอันนี้น้ำนะครับ เอาตอนแรกว่าจะพาไปดูนู้นตรงนู้นครับ ที่อ่าแม่ ถอนกล้านะครับ ต้นน่ะ ไกลๆนู้นครับ ว่าจะพาไปดูแม่ที่แม่ถอนกล้าแล้วก็อ่าดำนาลอง คือคือดำนะครับ แต่ว่าแม่ใช้ให้เก็บกะเพราก่อนก็น่าจะไม่ได้พาไปแล้วครับต้องเอากะเพราไปให้แม่ ก็ดูไกลๆนี่เอาบรรยากาศรวมๆไกลๆนี่เอา นะครับ ข้าวกำลังสวยเลยเนาะครับ แต่มาเสียดายตรงที่ว่าอ่า น้ำมาเร็วไปหน่อยนะครับ ก็คือหว่านได้ประมาณสามวัน น้ำท่วมนะครับ ท่วมแล้วไม่ลดเลยครับ ก็เอาไม่เป็นไร ดีที่ว่าเราอ่า ทำแผนสองไว้แล้วก็คือหว่านกล้าข้าวนะครับ นี่ก็เป็นบ่อหลังบ้านก็เริ่มมีน้ำแล้วครับ แม่บอกให้เอาปลาดุกขึ้น <laughs> ก็ยังไม่ได้เอาขึ้นนะครับ ต้องดูดน้ำออกนะครับ ถึงจะเอาขึ้นได้เพราะว่ามันอยู่ในนี้ ในไม้ตรงนี้เนี่ยครับ เนี่ย ไม้ที่เลื่อยแล้วเอาลงแช่น้ำไว้นะครับ ตรงนี้ ปลาดุกยักษ์นะครับ เมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วผมเอาขึ้นได้ตัวหนึ่งนะครับ ประมาณกิโลกว่า กิโลหรือสองโลนี่แหละ ตัวใหญ่มากครับ ปลาดุกโลสองโลนี่ไม่ได้ตัวน้อยๆได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวกระเพาไปให้แม่ก็สำหรับ หาคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ